บันทึกพายอนดูตอนเตรียมค่ายฟื้นป่าน่านที่ชตนชุมชนต้นน้ำน่าน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสได้เวลาลุยภารกิจฟื้นป่าน่านกันอีกครั้งอ้าวพอใกล้จะถึงจังหวัดน่านเมฆก็เริ่มมากันแล้วครับ
หวาดเสียวจังฝนจะตกไหมเนี่ย
ถึงแล้วครับที่นี่จังหวัดน่าน พร้อมมากครับกับภารกิจในครั้งนี้ ขอต้อนรับสู่ชตนชุมชนต้นน้ำน่าน ขอแนะนำคนนี้คือแม่กุลผู้บุกเบิกสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมา แล้วก็ได้เวลาประชุมกันแล้วครับ
ก็จะมีถ้าผ่านมาก็จะเห็นจุดลานกลางเต็นท์ใหญ่ๆ
ฮะฮะ เอางี้เลยเหรอ เอ้ยบอสต่ำ
เออใจเย็นๆครับทุกคนมันไม่ใช่ไฟไหม้นะครับอย่าตกใจไป นี่แหล่งกำเนิดควัน วันอบรมจะมีคนมานอนที่นี่กันเป็นร้อยคนเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องป้องกันเรื่องยุง อืมพรุ่งนี้ก็วันค่ายแล้วครับยังไงแล้วเราก็ต้องประชุมกันต่อนั่นแหละครับ
ที่น้องหมาจำน่าจะเป็นเพราะเสื้อแกนะ
ไปไปเบรกเขา
<laughs> เมื่อกี้เสื้อเหม็นใช่ไหมที่เอ็งจามอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทำสมาธิราตรีสวัสดิ์
ช่วงพักกลางวันผมก็มาเตรียมหาที่หลับที่นอนก่อนนะครับแล้วก็พักผ่อนกับทีมสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปลุยงานกันต่อโอ้ยมีคนเอางานมาทำตอนพักด้วยแฮะ เราพักกลางวันไปกินข้าวกันก่อนเถอะครับหิวแล้ว ทีมกระบวนการเขาคุยงานกันครับก็เป็นโอกาสที่ได้เปิดเป็นห้องเรียนของน้องๆปูทะเลกันไปด้วยครับเอ้าวัยรุ่นตั้งใจเรียนกันล่ะพอเป็นงานชำนาญแล้วก็มาช่วยๆกันทำงานช่วยชาติฟื้นป่าน่านไปด้วยกัน แล้วตอนนี้เราก็กำลังเตรียมห้องเรียนกันครับ ผมทำหน้าที่เป็นกราฟิกครับวาดรูปแล้วก็ส่งให้คนทำข้อมูลทำป้ายสื่อความรู้นี่ยุคนี้นี่มันทำงานสนุกมากเลยนะครับผมส่งรูปออนไลน์ไปปุ๊บแล้วเขาก็สามารถทำงานทำงานแบบสองคนเลยนะครับนี่สองเครื่องเขาทำอยู่ด้วยกันใช้ Canva ในการทำครับ มันเจ๋งมากเลย จากนั้นผมก็ขอตัวไปทำงานแอนิเมชันส่วนตัวสักเล็กน้อยนะฮะอยากจะให้งานมันเดินบ้างมัวแต่ทดลองอะไรนักก็ไม่รู้เนี่ยเดิมทีผมจะทำตัวละครแบบนี้ครับรายละเอียดเยอะมากแล้วก็พอเยอะมากชิ้นส่วนมันก็เยอะครับสุดท้ายแล้วกว่าจะได้แต่ละตัวมันใช้เวลานานครับผมอยากทำตัวละครเยอะๆก็เลยลดทอนให้มันเหลือตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ครับมันก็จะใช้ชิ้นส่วนน้อยนิดเอง ผมกำลังจะวาดชิ้นส่วนปากเพิ่มครับเป็นปากพูดนะฮะอันนี้จะเป็นแบบทำปากโอ เสร็จแล้วพอตัวละครพูดมันก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักใช่ไหมอพอก่อนเดี๋ยวจะต้องช่วยเพื่อนเตรียมงานค่ายต่อค่ายนี้มีสองวันครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผม